สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kumuang Property ค่ะ ช่องที่รวบรวมที่อยู่อาศัย บ้านที่ดิน คอนโด อสังหาริมทรัพย์ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เริ่มต้นเข้าเดือนใหม่กับปีพศใหม่นะคะ แน่นอนค่ะ เจนมีบ้านสร้างใหม่นะคะ สไตล์ Modern American Cottage ค่ะ เป็นบ้านสไตล์น่ารักน่ารักนะคะ บนเนื้อที่ดินใหญ่ ๆ เลยในไซส์ Single Family ค่ะ ซึ่งทำเลที่ตั้งของบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่โซนตำบลสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ค่ะสำหรับการเดินทางนะคะก็ไม่ยากเลยค่ะ จากแยกกาดท่ารั้วนะคะ หรือตลาดท่ารั้วค่ะ ตรงเข้ามานะคะ ประมาณ ห้า นาทีนะ ใกล้กับเทศบาลตำบลสันปูเลยค่ะ ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ บริเวณโดยรอบนะคะ จะใกล้กับร้านค้าสะดวกซื้อค่ะ เซเว่น อีเลฟเว่น เทสโก้ โลตัสนะคะ จะเป็นโลตัสเอ็กซ์เพรสนะ และที่สำคัญนะคะ เดินทางไปยังห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะคะ เพียง สิบห้า นาทีค่ะ โครงการนี้นะคะของเขาน่าจะสร้างทั้งหมด เก้า หลังค่ะ ซึ่งขนาดเนื้อที่นะคะจะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหก ตารางวาค่ะ จนไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ตารางวาเลย พื้นที่ใช้สอยนะให้มามากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ มาพร้อมกับ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ กับครัว built-in แบบจัดเต็มเลยค่ะ ส่วนราคานั้นนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท จนไปถึง สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ และสำหรับหลังที่เจนพาทุกคนมารับชมกันวันนี้นะ หลังนี้นะคะ เนื้อที่ดินของเขานะจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดหกศูนย์ ตารางวาค่ะ เป็นหลังที่เปิดพร้อมขายอยู่โซนด้านหน้าโครงการเลย หลังนี้พร้อมขายเลยค่ะคุณผู้ชม พื้นที่ด้านหน้าบ้านเหลือเยอะมากๆเลย เหมาะสำหรับจัดสวนทำสนามบริเวณด้านหน้าได้แบบสบายๆเลยค่ะ ส่วนหน้าบ้านของเขาน่าจะหันไปทางทิศตะวันออกค่ะ ทั้งเก้าหลังนะของโครงการเนี่ยหน้าบ้านจะไม่ชนกับใครเลยค่ะ ส่วนตัวประตูรั้วนะคะจะเป็นแบบบานเลื่อนโค้ง เพื่อรับกับตัวบ้านได้อย่างพอดีค่ะ พื้นที่จอดรถนั้นนะคะ สามารถจอดได้มากกว่า สอง คันด้วย ตัวพื้นโรงจอดรถทางของเขานะจะใช้กระเบื้องสำหรับโรงจอดรถโดยเฉพาะค่ะ เป็นการใส่ใจดีเทลรายละเอียดมากๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเจนพาไปชมด้านในนะ สำหรับตัวบ้านหลังนี้นะคะ ประตูทางเข้าของเขานะคะ จะมีทั้งหมด สาม ทางนะ จะเป็นประตูทางหลักนะคะ เป็นประตูด้านทางนี้นะ แล้วก็ประตูบานที่สองนะคะ จะเป็นประตูด้านทางโรงจอดรถค่ะ ตรงนี้นะคะ และประตูทางเข้าที่สามนะคะ จะเป็นด้านข้างครัวค่ะ ด้านทางนี้เลย จะเป็นระบบน้ำประปาส่วนภูมิภาคค่ะ หายห่วงเรื่องตะกอนเลย พิเศษมากกว่านั้นนะ โครงการนี้นะคะ ไม่ต้องเสียค่าส่วนกลางค่าใช้จ่ายรายเดือนเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ เมื่อเราเข้ามาในตัวบ้านนะคะ จุดแรกนะคะที่เราจะเห็นนะจะเป็นห้องโถงหรือ living area นั่นเองค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ทางโครงการนะ ได้เดินปลั๊กสำหรับพวกเคเบิลทีวีไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ การวาง layout ของตัวบ้านนะคะ เขาจัดสรรได้แบบลงตัวมากๆเลยค่ะ มี space ต่างๆนะ มีห้องทานข้าวนะคะ แล้วก็ห้องครัวฝรั่งนะ เป็นแบบว่าครัวยุโรปเลย พร้อมตู้ built-in มี common space นะ มีสนามหญ้าคอร์ตแบบกระทัดรัดค่ะ เดี๋ยวเจนจะพาคุณผู้ชมไปดูทีละมุมทีละโซนนะคะ ส่วนของแผงควบคุมไฟฟ้าของบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ส่วนด้านหน้าใกล้กับประตูทางเข้าหลักนะคะ การเดินสายไฟของโครงการนี้นะ ทางโครงการได้เดินท่อลงดิน ซึ่งปลอดภัยมากๆเลย เป็นอีกโครงการที่เจนชอบมากๆเลยค่ะ และระบบน้ำประปานะ ส่วนโซนตรงนี้นะคะ ที่เจนกล่าวไปนะว่าจะเป็นโซน Dining Area ตรงนี้ยังได้อีกมุมถ่ายรูปชิคๆน่ารักอีกด้วยของเขานะคะ นอกจากจะเป็นโคมไฟที่ตกแต่งแบบเรียบร้อยแล้วนะ แบบตรงนี้ก็ยังเป็นฝ้าหลุมที่เขาตกแต่งเป็นไฟ แอล อี ดี เปลี่ยนได้หลากหลายสีอีกด้วยสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่ชอบปรุงอาหารหรือทำกับข้าวนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ ครัว built-in แบบจัดเต็มมากๆเลยค่ะสำหรับ top ของเคาน์เตอร์ครัวนะคะ จะปูด้วยหิน top แกรนิตสีดำทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งเคาน์เตอร์ครัวที่เห็นแบบในวิดีโอนะ เขาจะมีให้ทุกหลังทั้ง เก้า หลังเลยค่ะ มาพร้อมกับซิงค์ล้างจานอลูมิเนียม เป็นซิงค์ล้างจานที่กันสนิมค่ะ เตาแก๊สของเขานะคะจะเป็นกระจก temper ค่ะ พร้อมกับ hood ดูดควันที่เก็บงานภายในได้เนียบมากเลย ช่องเก็บของครัว built-in ของโครงการนี้นะ ให้มาแบบสะใจมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นลิ้นชักนะคะ เขาให้มามากถึง แปด ช่องเลย พร้อมกับมีช่องจัดระเบียบพวกช้อนส้อมเพิ่มเติมนะ มาให้เพิ่มอีก สอง ช่อง และบานประตูครัว built-in ของโครงการนี้นะคะ จะเป็นบานกันชื้นทุกบานเลย กันเชื้อราไม่บวมไม่เปื่อยด้วยค่ะคุณผู้ชม และอีกอย่างนะคะจะเป็นแบบ soft close ค่ะ หายห่วงเรื่องเสียงเลย อีกหนึ่งจุดที่เจนชอบมากๆเลยคือ ช่องใส่เตาแก๊สค่ะ เจนรู้สึกว่าทางโครงการเนี่ยใส่ใจรายละเอียดทุก detail จริงๆ เขามีลิ้นชักวางเตาแก๊สดันเข้าออกง่ายสบายแรงมากสำหรับคุณผู้หญิงตัวบางร่างเล็กนะ ส่วนช่องด้านข้างคุณผู้ชมสามารถ ใส่เครื่องล้างจานหรือเครื่องซักผ้านะคะสำหรับท่านที่มีไลฟ์สไตล์ชอบซักผ้าในบ้านนะตรงนี้ พร้อมเดินท่อน้ำทิ้งและปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยเลย สำหรับโครงการนี้นะคะ เขาจะทำมาให้วางชั้นตู้เย็นไซส์ใหญ่เลยตรงที่เห็นนะคะ ตรงนี้นะหากคุณผู้ชมนะ มีแบบไซส์เล็กก็ไม่เป็นปัญหาค่ะ สามารถซื้อชั้นวางนะคะ หรือออกแบบชั้นวางที่มีล้อเลื่อนนะ เอามาใส่เพราะทางโครงการเขา built-in เพิ่มให้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะ ทางด้านบนชั้นวางตู้เย็นก็ยังมีช่องเก็บของขนาดใหญ่อีกด้วยค่ะและยังมีอีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่จะเป็น Common Space นะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น พื้นที่ที่ห้องนอนแรกและห้องนอน Master Bedroom นะคะ สามารถเชื่อมมาใช้พื้นที่ตรงนี้มา sharing กัน แล้วก็จะมีcourtyard สนามหญ้าเล็กๆนะคะ ตรงนี้จะอาจจะจัดมุมเป็นโต๊ะรับประทานอาหารหรือว่าจะเป็นมุมที่ว่านั่งเล่นโต๊ะ meeting หมูกระทะนะคะสำหรับระแนงไม้ที่เห็นนะคะ ตรงนี้นะทางโครงการติดตั้งไว้ให้ทุกหลังเลย จะเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะคะ ตรงนี้ด้วยการตกแต่งเป็นลายไม้ให้เข้ากับตัวบ้าน แล้วก็เป็นสไตล์ของตัวบ้านด้วย กลับเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก่อนจะไปดูห้องนอนทั้ง สาม ห้องนอนนะ เจนอยากจะเพิ่มอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเลย ตัวบ้านของเขานะคะจะเพิ่มอีก double lock ให้อีกหนึ่งจุดนะสำหรับกั้นเด็กหรือว่าป้องกันความปลอดภัยของตัวบ้านคนภายในบ้านอีกด้วยสำหรับบ้านของโครงการนี้นะคะ จะเลือกใช้วัสดุคุณภาพเกรดพรีเมียมมากๆเลย ตั้งแต่เลือกวัสดุก่อสร้างนะอิฐปูนนะคะของโครงสร้าง นอกจากจะใช้ในแบรนด์ที่มีคุณภาพแล้วตัวอิฐก่อสร้างของตัวบ้านนะคะ ยังใช้เป็นอิฐมอญแดง ในการเก็บเสียงของบ้านนะคะ จะดีในระดับหนึ่งเลย ซึ่งในขณะที่เจนถ่ายทำอยู่นะคะ ตอนนี้ยังมีการก่อสร้างด้านข้างเดี๋ยวเจนจะเปิดให้ดูนะคะ กลับเข้ามาในตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวเจนจะพาไปดูห้องนอนทั้งสามห้องนอนกันนะคะ มาที่ห้องนอนแรกเลยนะคะ ห้องนอนแรกนะจะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ ซึ่งห้องนอนห้องนี้นะคะ ไม่เล็กจนเกินไปค่ะ จัดวางเตียง สาม ฟุต ห้า ฟุต หก ฟุตได้ทุกขนาดเลย แล้วก็ยังมีพื้นที่นะคะ ใส่โต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าจะเป็นมุมห้องทำงานเล็กๆ ตรงนี้ก็จัดมาได้จุกๆเลยค่ะ และเป็นอีกหนึ่งห้องนอนที่เจนบอกนะว่าของเขานะคะ จะเป็นประตูที่เชื่อมไปที่พื้นที่ Space ของ Common Space นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นๆของตัวบ้านกันต่อนะคะ มาเริ่มกันที่ห้องน้ำที่ใช้ในส่วนกลางของบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ด้านทางนี้เลย ห้องน้ำห้องนี้นะคะ จะไซส์แบบว่าเขาจะจัดวางโซนของอ่างล้างมือหรือว่าซิงค์ล้างมือนี่เองตรงนี้นะคะ แบรนด์สุขภัณฑ์ของเขาที่ใช้นะ จะเป็นแบรนด์ American Standard นะคะ ซึ่งกระจกของเขานะคะที่ติดตั้งมาให้ของบ้านหลังนี้นะ จะบานใหญ่มากเลยค่ะคุณผู้ชม และมุมที่เจนยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นมุมโซนอาบน้ำนะ ของเขาน่าจะแบ่งแยกเป็น step นะคะ ตรงนี้จะ ไม่ให้น้ำเข้าไปอยู่ในพื้นที่เดียวกันค่ะ จะเป็นมุมของโซนอาบน้ำแล้วเขาจะติดตั้ง Rain Shower มาให้เรียบร้อยเลย แบ่งโซนและมุมได้อย่างลงตัวค่ะ และที่สำคัญนะคะสำหรับคุณผู้หญิงจะถูกใจมากๆเลย มีช่อง เสียบ ปลั๊กในห้องน้ำด้วยและที่สำคัญนะเขาติดตั้งกล่องกันน้ำมาให้ด้วยค่ะ ตรงนี้ไม่ว่าจะแต่งตัวในห้องน้ำไดร์ผมตรงนี้ก็ perfect ค่ะ ก็ที่สำคัญนะในห้องน้ำของเขานะคะ ก็ยังจะมีใช้พื้นที่ได้อย่างครบถ้วนจริง ๆ มีช่องเก็บของนะคะ ไม่ว่าจะใส่เป็นพวกแบบอุปกรณ์ในห้องน้ำนะ หรือแล้วก็ยังคอนเซปต์เดิมค่ะ soft close ด้วย ออกมาจากห้องน้ำนะคะ ถัดมานะก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะอยู่ส่วนของด้านหลังของตัวบ้านนะคะ หน้าต่างช่องแสงของเขาก็ให้มาอย่างลงตัวค่ะ ขนาดของเขาก็กำลังพอดีเลย การจัดวางเตียงนะคะ ได้ทุกขนาดเลย ไม่ว่าจะเป็น สาม ฟุต ห้า ฟุต หก ฟุต ห้องนอนสุดท้ายค่ะที่คุณผู้ชมและทุกคนรอคอยใช่ไหม จะเป็นห้องนอน Master Bedroom นะ ตามเจนเข้ามาเลยค่ะ ซึ่ง Layout แล้วก็ Space ของห้องนอน Master Bedroom นะคะ ของเขาจะแบ่งได้อย่างชัดเจนเลย มาถึงนะที่เราเห็นนะคะ จะเป็นช่องตรงนี้นะ เราก็จะพอจะเดากันได้แล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นตรงนี้จะเป็นโซนของ walk-in closet ค่ะ จะเป็นจัดวางหรือเป็นโซนห้องแต่งตัวนะคะ แล้วก็ถัดเข้ามาจากมุมนี้นะ จะเป็นห้องน้ำค่ะสำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ การตกแต่งของเขาก็จะออกแนว elegant แล้วก็แต่ยังเป็นคอนเซปต์เดิมค่ะ ให้เข้ารับสีตัวบ้านอย่างลงตัวมาก และที่สำคัญนะคะที่เราจะเห็นได้เลยว่าเขาจะมีช่องเสียบปลั๊กไฟนะคะ ที่ติดตั้งไว้รอบบ้านกับสวิตช์เปิดปิดนะ ของเขาก็จะใช้เป็นแบรนด์ Philips ทั้งหลังเลยค่ะ โซนของสำหรับห้องนอนจริงๆนะ อันนี้จะแบบว่าจัดวางเตียงได้อย่างลงตัวเลย นอกจากมุมตรงนี้แล้วนะ ของเขาก็จะมีอีกมุมนึงนะ ตรงนี้สามารถ ทำเป็นมุมเล็กๆ โต๊ะเล็กๆ หรือว่าเป็นมุมโต๊ะห้องทำงานก็ได้สำหรับห้อง Master Bedroom นะคะ เขาก็จะมี detail เล็กๆ ตรงนี้นะ และจุดตรงนี้ค่ะ จะเป็นที่ประตูเชื่อมมาในส่วนของ ตัว Common Space นะคะ ที่จะมีcourtyard เล็กๆ ตรงนี้นะ ตรงที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นห้องนอนแรกนะคะ ที่เจนพาชมเมื่อสักครู่นะคะ ค่ะ ในส่วนของด้านข้างบ้านนะคะ โซนมุมตรงนี้นะ ยังเป็นพื้นที่ซักล้างนะคะ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ที่ชอบทำครัวเพิ่มเติมนะ หรือเป็นครัวหนักครัวไทยนะคะ โซนด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็ยังสามารถต่อเติมเพิ่มเติมได้อีกด้วย เพราะว่าพื้นที่ด้านข้างบ้านที่ห่างจากตัวรั้วนะคะ ห่างถึงประมาณ สาม เมตรเลย ส่วนมุมตรงนี้นะคะ สามารถตั้งวางเครื่องซักผ้านะคะ เพราะเขาติดตั้งช่องเสียบปลั๊กไฟนะคะ แล้วก็มีบล็อกฝาเปิดปิดกันน้ำให้เรียบร้อยเลยค่ะ จุดตรงนี้ ส่วนด้านข้างด้านหลังนะคะ เขาก็ยังปูสนามหญ้าให้รอบบ้านเลย แล้วก็ติดตั้งก๊อกสนามไว้ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเจนพาเดินชมนะคะ และโครงการนี้นะคะของเขานะก็จะติดตั้งปั๊มน้ำและถังเก็บน้ำสำรองไว้ให้ด้วยนะคะ ของโครงการนี้นะของเขาจะใช้เป็นแบรนด์ดอสค่ะ ตรงนี้จากกันตะกอนกันตะไคร่น้ำที่เกาะภายในถังนะคะ ได้อย่างดีเลย ส่วนพื้นที่ด้านหลังบ้านนะคะ ก็ยังเหลืออีกเยอะมากเลยสำหรับคุณผู้ชมหรือเจ้าของหลังใหม่ที่กำลังมองไว้ว่าอยากจะต่อเติมหลังบ้านเพิ่มเติมนะ เป็นสเปซห้อง แบบพื้นที่ใช้สอยหลังบ้านเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้เยอะเลยค่ะ
หากบ้านหลังนี้นะคะ ตรงสเปคและเป็นหลังที่ใช่สำหรับคุณผู้ชมที่ได้ชมคลิปเจนอยู่นะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจนและทีมงาน Kumuang Properties ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ